เอานะครับ
อ๋อ
มาดูนะครับ ไม่ได้เจตนานะครับ
นกโดนชนครับ
ก็นี่นะครับ หลักฐานนะครับ
ไปชนที่ไหนมา
กัปตันไม่เอา มันติดเลยเหรอ
ติดเลย ดึงออกเลยดึงออก
เอาแล้วโจโจไม่กลับด้วยเหรอ
ซ้อมมอไซค์มา พี่จะไปไหนต่อเนี่ย
บ้านแม่คำใสแล้วนกอะไร
น้อง
กระจอก
ปาดแห้งเลย
ตายหลายวันแล้ว ตายสดๆก็ไปกินได้อยู่
นะครับ
เช้าไก่สองตัว
จริงๆอ่ะ ฮะ
รู้ไหมเลขนี่เลขอะไร
โอ้พี่ทำไมแสบคอ
เป็นสุดเย็นสุดร้อน
อืม
ไปเจอกันบ้านแม่คำใส
ให้ให้เราตามตลอดเลยนะเนี่ย
ไม่ไม่รอผมอ่ะ
ก็
บอกให้มาพร้อมกันไม่ยอมมา
ก็พี่บอกก็มารอบ้านแม่คำใส นะครับ เขาก็ ไปกันนะครับ รถยนต์นะครับ นะครับ ก็พี่มนากับกัปตันนะครับ ก็ไปกันแล้วนะครับ ส่วนตัวผมก็ หลวงปู่ครับลูกหลานกลับก่อนนะครับ ส่วนตัวผมก็ มอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวก็จะไปทำภารกิจต่อไปนะครับ ไปเอาไส้เดือนนะครับผม จะไปรับไส้เดือนนะครับ ของ อาจารย์เอกสกลนะครับ ที่จังหวัดสกลนครนะครับ ครับตอนนี้ก็ปู่พญานาคนะครับ กำลัง ปล่อยน้ำนะครับผม ครับน้ำแรงมาก ครับ ครับก็กลับกันนะครับผม โอ้กล้วย เสือปะเริ่มเลย เราจะตามไปดูกล้วยกันนะ เออ โอ้ ขอขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับเนี่ย ฮะ ขอบคุณครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ ของ ชาวกกอกนะครับ ลูกๆหลานๆก็มานอนเล่นกันอยู่นะครับ อันแน่ <laughs> นะครับ ก็เป็น วิถีไทยนะครับชาวชนบทครับ ตอนนี้ก็เป็นการตีก้านะครับผม กำลังขึ้นก้าตีก้ากันนะครับเพื่อจะเอาไปปลูก เอาไปดำนะครับ โอ้ยสนุกแท้เนาะ <laughs> นึกถึงตอนเด็กๆเลย นี่นะครับกำลังปลูกก้านะครับเอาไปดำตรงไหนครับนี่
กำป้องงางาแข็งพอ
อ๋อครับ นี่นะครับผู้เฒ่าผู้แก่กันนะครับ ก็มาช่วยกันนะครับ อันนี้เขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นการลงแขกนะครับผม
ลงแขก
ครับผมก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
ช่วยเหลือเดียว
ครับ
ลงแขกเดียว
ครับผม
ไม่ได้จ้างเงินจ้างคำหรอก
ครับ
เออ มาลงแขก
ครับ
มาเฮงเดียว
ตอนเล็กๆผมอยู่แปดริ้วนู่นฉะเชิงเทราก็แบบนี้ครับ
เออ
ยายพาไปก็เนี่ยไปไปกันทั้งหมู่บ้านก็มาช่วยกันอย่างนี้แหละ
ก็แนวนี้นะนี่
ครับผม
เออ
ผัดกัน
โบราณ
ครับผมใช่แต่แต่เขาต้องร้องเพลงด้วยนะ
ร้องเพลงมาร้องมาเป็น ร้องเพลงอีช้าง
<laughs> ไม่ตอนนั้นยายเขาเกี่ยวข้างกันก็จะมีอะไรเพลงเกี่ยวชนะแม่เกี่ยวโยนโยน
บัดลำเลยจ้ะ ร้องแบบไรบัดลำ
ผมรำไม่ได้เนี่ย
อัน
จำไม่ได้แล้ว <laughs> นี่ก็ก็เป็นวิถีไทยนะครับผม
อืม
เศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรอเก้าแล้วนะครับ
ช้าง อยากมาลำนาโน
นี่
ร้องมาเป็น
<laughs> แล้วอยู่แถวนี้กันแล้วครับเนี่ย อยู่แถวนี้ ในหมู่บ้านอ๋ออยู่กวนบุญ อืม เดี๋ยวไว้ไปชมแปลงผมมั่งเด้อ ผมกำลังทำแปลงผักอยู่ตรงบ้านแม่คำใสเนี่ย ตรงหัวกวนบุญตรงสามเหลี่ยมเนี่ย ตรงสามแยกอ่ะ อ่า
พักทุกท่านบอก
ครับ พอดีแม่ก็ให้ ทำที่ก็เลยผมก็เลยถากว่าจะปลูกผัก
ผักสวนครัว
ครับผม
กูไม่กลัวอดตาย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ถ้าผักกูวายกูบลายในนี้
นาน <laughs>
อ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำอันนี้ด้วยนะ ผมไม่ทำไอ้เนี่ยปุ๋ยขี้ไส้เดือนอ่ะ
ปุ๋ยขี้กระเดือด
ครับ
โอ้ตัวนี้เนี่ยมันสุดยอดปุ๋ยนี่ครับ
เอามาใช้ขี้กระเดือด
เดี๋ยวผมจะให้มาลองใช้เดี๋ยวให้ผมเพาะก่อน
โอ้ยอยู่มาแล้วก็อยู่มาแล้วกินพอยัง
ลองใช้เอามาโลดผมจังเอาหรอก
โอ้ยเอามารถฉันเอารถไทยเอ้ยหัวเน่ามึงบ่จักขี้แตกอีหยังเนาะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลอง <laughs>
เออโง่เลย
นาย
เอาเอามาลองดูเนาะว่า
เอามาลอง
เอามาลองดูว่าข้าวมันจะงามไหม
มาเอาขี้กระเดือดรอด้านราดมา
ที่เรือนมาลอยแล้วได้กูก็ฮอดเอาหัวมาปล่อยสักงามกูให้เข้างาม
นี่ นี่เนี่ยแปลงตัวอย่างเลยนี่
อืมครับผม
ล่าล่าหลังมู่นี่แปลงตัวอย่าง ยังไงเขาเกี่ยวแล้ว
<laughs>
ล่าหลัง
นะครับนี่นะครับก็เป็นความสนุกสนานมี
คำว่าจ้าเอาแจ้คู่หลังเฮือนเด้อคำว่าแจ้คู่หลังเฮือนบากเด้อ
พูดกลางบ้างเดี๋ยวผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
แจกปุ๋ยให้แล้วให้อันมาลองก็ให้คู่หลังคาเฮือน
ผู้หลังคาเรือนคือคือ
ให้ให้ทุกคน
อ๋อ
ทุกหมู่บ้านทุกบ้านเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมเพาะก่อน ให้มันเกิดก่อนเดี๋ยวผมจะใช้วิธีแบบนี้ เอาขี้วัวมาแลกกับเอา
มันก็บอกขี้งัวมาแล้ว
ปุ๋ยจะเดินไป เออ เพราะว่ามันจะได้เอา มันจะได้ให้มันกินให้มันมันขี้ออกมาอีกไง ผมกำลังคิดทำอยู่นะ พอเอาเอาชาวบ้านเอาขี้วัวมา แล้วผมก็จะเอาขี้ไส้เดือนให้ไป เอามาแลกเปลี่ยนกันอย่างนี้ มันจะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองใช่ไหม เออเอาเอามานี่แต่ตอนนี้ผมซื้อซื้อพันธุ์มาโลละพันบาท กิโลละพัน
แม่ของมือ
เนี่ยเดี๋ยวจะวิ่งไปเอาเนี่ยพอดีเพิ่งสั่งอาจารย์เข้าไว้
ของแม่เพียงค่ะบอกได้เดียวละ
นี่นะครับ อายุมากนะครับ แต่ว่าแข็งแรงนะครับ
เจ็ดสิบแล้วนี่
โอ้เจ็ดสิบแล้วเหรอ อ๋อ นี่ก็เป็นชาวบ้านกวนบุญนะครับ
นี่ หกสิบห้านี่ยาย
อืมนั่นแน่ หกสิบห้าแก้มยังแดงแป๊ดเลย
นี
เออ
่
นานเลย <laughs> นี่ นี่นะครับ ใครว่า YouTube ทำไม่ได้ครับ ชาวบ้านก็น่ารักกันทุกคนนะครับเนี่ย
ก็เห็นหน้าบ่ได้มันเข้าแล้ว
ถ้าเราอยู่ กับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อยู่กับชาวบ้านจริงๆแล้วเราจะเข้าใจนะครับว่าวิถีชีวิตเขามีความสุขนะครับ อยู่กันแบบพี่แบบน้อง ช่วยเหลือเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะครับผม ผมก็กำลังทำ YouTube เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงได้ไง อ่า ดู YouTube แล้วรู้สึกมันเพลิน แล้วมันเห็นผลประโยชน์ พอดีแม่คำใสก็ให้ที่ก็เลยบอก เอาไปทำเอาว่างก็ทำเลย ก็เลยกำลังทำขึ้นร่องขึ้นอะไรอยู่ ถ้าถ้าจ้างไปแรงงานนี่วันละเท่าไหร่ครับ
สามร้อยครับสามร้อย
ปาดปานนั้นเลยเดี๋ยว
คนกันเองนี่นี่
น่ะ อืมหือ นึกว่าสักสองร้อย
มีแล้วครับ
เดี๋ยว ไม่คิดว่าไปช่วยน้องช่วยนุ่งทำกันแล้วเดี๋ยวก็จะเพาะไส้เดือนอยู่ เพราะรู้สึกว่าคนเดียวดันล่องจะจะไม่ไหว
<laughs> เอ้างั้นคือเห็น
ฮะ
ขุดดินบ่อันอยู่กับอัน
นั่นแหละครับ ใช่ตรงแยกกันแหละ ตอนนี้ผมทำข้างหลังข้างหลังข้างล่างอยู่
แม่เขาให้กูเข้าโฮมในป้าเลย
ยาบ่
ไปไหน
ขายหน่อไม้นะมา
เอาไปให้แม่
หน่อไม้
หน่อไม้ ขยันเนาะ เมื่อคืนมันก็ไปเอาเขียดมาต้องถุงเริ่ม
เจ้าคือไปนำลาว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าจะไปอยู่วันเมื่อวานถากหญ้า ไม่ไหวหมดแรง
เอากบเอาเขียดมา เป็นเศรษฐกิจใช่ได้
อืม
<laughs>
ว่าจะว่าจะทำบ่อเลี้ยงปลาดุกอยู่ แล้วนี่เอาเอาแปลงแปลงนี้ไปปลูกตรงนู้นครับ อืมอ่าแล้วนี่ยังไม่ยังไม่ปลูก
ต้นกล้ายังบอกแข็งแรง
ฟางมันอาหารนะบ่
อืม
นี่เป็นที่ของเขา
อ๋อ นี่ของเรา อันนี้อันนี้ฝากฝากฝากคนบุญเลยนะ อืม
อันนี้ก็แม่นกวนบุญ
อ๋อ
นี่เจ้าของนาเชื่อสีชม
เหรออืม
นี่เป็น
กล้าคืองามเนี่ย
ไทยบ้านกระปุ้นทำมันชัดโทเพียงไทยบ้านกระปอก
มัน
ครับ
ตรงหัวคู่มันกระปุ้นทั้งคู่
อืม
อันขัวพวก
ครับ
สะพาน
แต่เขตตรงนี้เป็นกวนบุญนะ อืม คนไม่รู้ก็เรียกเหมาเลยกกอก
ถ้ากกอกพักเถียงนาไปนู่น
อ๋อ
เออกูอะไรมัดนี้กูก็
กกอก
อืมครับ
หอด อันนั้นนี่ก็ได้ละสาม
ก็ก็อย่างวันนั้นนะผมมากักตัวไปหาผู้ใหญ่ โอ้ยผู้ใหญ่บอกผมว่า เขาไม่รับบัก ว่าหมู่บ้านเขารังเกียจโอ้โหผมมึนตึบเลยเดินออกมาเลย ก็ผมจะมาแสดงตัวนะเนี่ยว่าจะมาขอกักตัวสิบสี่วัน
โอ้ตัวผู้วิธีเกษตรพอเพียงแน่ โบราณด้วยฮะกำลังขับรถไถ
อ๋อครับ อ๋อไถนาอยู่นู่นนะ
ครับ
อืมนู่นนะครับ
มันมีทางขึ้นไปอยู่ได้
ถ่าย ตีนเขานะครับนู่นนะครับกำลังไถนากันอยู่นะครับ วันแรกไปแกไม่รับผมแล้วอีกสองสามวันมันแกโทรมา <laughs> บอกให้ไปหา ไปกลัวมันหลายโควิดอ่ะมัน บางทีมันก็ไม่ใช่มีหรอกมันมันข่าวโคมลอยไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละ
ด้านขนาดด้านตาย
ถ้าถ้ากรุงเทพมีโควิดจริงๆนะผมมาตายก่อนเพื่อนผมขับแท็กซี่ทุกวัน ตอนนี้มาผมก็มาทำตามกฎไง สิบสี่วันก็กักตัว ก็ไปอนามัยไปนู่นไปก็ดอยเต่าแบวใบรับรองมาเรียบร้อยครบสิบสี่วัน คือผมไม่รู้นะตัวผมผมไม่เชื่อนะว่ามันมี เพราะผมขับอยู่กับชุมชนใช่ไหมในกรุงเทพเป็นพื้นที่สีแดง มันน่าจะถ้าคนผมความคิดผมนะถ้าคนจะเป็นโควิดคนขับแท็กซี่มันต้องติดก่อนเพื่อน เอาว่าจริงไหม เพราะคนหมู่มากมันขึ้นอ่ะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอ่ะแล้ววิ่งทั้งวันอ่ะ เดี๋ยวก็ไปบางกะปิเดี๋ยวก็ไปข้ามไปดินแดงเดี๋ยวก็ข้ามไป ไอ้แครายข้ามไปโอ้โหไปทุกที่เลยแต่คนขับไม่มีติดเลย
ช่องมันที่มึงนับอะไร
มาแล้วกูนับทั้งมึงนี้ไหนมึงกูมัดดูไหน
แล้วนี่ถอยหมดเลยเหรอ
ใช้มัด
ก็สามสิบ
หมดแปลงเลย
หมดเลย
อันนี้หาสามสิบกัน
อืม โอ้ยอย่าว่าเอาไปนั่นเนี่ยผมเล็กๆเนี่ยรถไถเงี้ยตัวก็พอด้ามมันแหละไอ้ที่จับอะ ไถแข่งกันนะตกหลุมควายขวา <laughs> ชอบไงชอบไปขอน้าขับพอดีมันเป็นแปลงควายอยู่ <laughs> ลงไปหงายท้อง ต้องไปหาไม้มางัดขึ้น
นำบุคุณ
ก็สนุกเนาะ แต่ตอนตอนผมทำนะยายผมเคยจะทำไอ้นี่ไอ้เมี่ยงคำอ่ะ ทำเมี่ยงคำไว้รอโอ้โหหักกิ่งไอ้ทองหลางอะนะเอามาตั้งกันเป็นตั้งตั้งใครจะกินใบทองหลางก็กินใครจะกินใบชะพูก็กินเงี้ย ทำเครื่องไว้
เลือกได้ไปทางหลัง
รู้จักไหมตรงนี้
บ่
ใบทองหลาง มันจะมัน รู้จักทองหลางลายไหม
บ่
ไม่รู้จักเออแต่ตรงนี้ไม่รู้เขาเรียกอะไร มันเขาเรียกแต่บ้านผมเขาเรียกใบทองหลาง
ถ้าใบใบชมพู รู้อยู่
มันมันจะมันมันหน่อยพอกินกับไอ้เมี่ยงคำแล้วมันจะอร่อย มันคล้ายๆใบชะพูแต่มันไม่เผ็ดเหมือนใบชะพู ใบชะพูมันเลื้อยแต่อันนี้มันเป็นต้น ครับผมก็คลิปนี้ขอขอจบไว้เท่านี้นะครับผมนี่ก็เป็นพี่น้องชาวบ้านกวนบุญนะครับตอนนี้ก็ กำลัง เก็บต้นข้าวนะครับมัดก้านะครับเอาไปปลูกอีกที่นะครับผม
เพื่อจะไปเพาะพันธุ์
นะฮะ อ่าเพื่อจะไปเพาะพันธุ์สร้างรายได้นะครับผมให้แตกรวง <laughs> ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ ช่องอ้อพอเพียง Channel นะครับผมก็พยายาม จะทำคลิปเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
เจ้านี้เนาะช่องช่องโอพอเพียงนี้เนาะ
ครับ ครับผม
เอาเบิ่งในยูทูบเนาะ
ขอบคุณมากครับ